Yeah, I got that. Yeah, I got that. I got that thing. I got that thing. Yeah, I got that thing. Yeah, I got that. Yeah, I got that. Yeah, I got that. I got that thing.
Avec du sucre. J'en ai trop envie, trop envie.
I got that thing. I got that thing. Yeah, I got that thing. I got that thing. Yeah, I got that thing.
สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับ DJI Phantom Thailand Live แบบพิเศษค่ะสำหรับวันนี้เมื่อเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 8 เดือนกันยายน 2564 ค่ะ ทาง DJI ได้มี product ใหม่ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไป ถ้าได้เห็น intro เมื่อสักครู่นะคะ เขาจะเรียกว่า DJI OM 5 นั่นเอง หรือ Osmo Mobile ตัวที่ 5 นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดสังเกตแล้วมันจะมีความแตกต่างจากรุ่นเดิมๆที่เราเคยมีมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องมาโดยตลอดเมื่อเคยใช้ Osmo หรือว่า OM นั่นเองนะคะ ทุกคนจะต้องการหาความต่อให้ยาวขึ้น หรือมีไม้เซลฟี่ ซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยเก็บอาณาบริเวณได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับ OM 5 เนี่ยเขาก็พัฒนาแล้วก็ตอบโจทย์ตรงนี้มาให้คุณลูกค้าแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้ยังไม่มี product มาให้ดูนะ แต่ว่าอยากจะมาพูดคุยนิดนึงถึงเกี่ยวกับสเปคของเขาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพยิ่งขึ้นนะคะ อย่าง intro เมื่อสักครู่ก็จะเห็นภาพยิ่งขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด ฟังก์ชันให้ดูจากในหน้าเว็บไซต์ของ DJI แล้วกันค่ะ จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีทุกท่านที่อยู่กับเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเพื่อเป็นตัวเลือกค่ะสำหรับตอนนี้ท่านใดที่ ขายสินค้าหรือว่าต้องการกันสั่นสำหรับสมาร์ทโฟนค่ะ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งกันสั่นสำหรับสมาร์ทโฟนเนี่ย เวลาอย่างพิมพ์ใช้ไลฟ์เวลาไปนอกสถานที่อะค่ะ พิมพ์ไม่ได้เอากล้อง ออกไปแบบเต็มๆ เราใช้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ของเราความละเอียดอะโอเคอยู่แล้ว จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้แอปของ DJI หรือแอป DJI Mimo เพียงแค่มีกันสั่นของเราซึ่งเป็น OM4 หรือ OM5 OM5 ทั้งหลายเนี่ย เอามาใช้ในการช่วยทำให้เวลาเดินไปไหน ไม่เวียนหัวไม่สะดุดนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ช่วยเราได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปพิมพ์ก็จะมีสรุปราคาให้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีความสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็ ต่างจาก OM4 อย่างไรนั่นเองค่ะ ไปดูกันนิดหนึ่ง โอเค เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ DJI ค่ะ เนื่องจากว่าเรายังไม่มีอยู่ในมือ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ รู้ถึงสเปคคร่าวๆก่อนนะคะ โอเค สำหรับตัวนี้ DJI OM 5 นะคะ เขามีสิ่งสำคัญเลยที่บอกได้เลยว่าทุกคนถามหา นั่นก็คือสังเกตดูนะคะที่ไม้เขามีก้าน สามารถยืดออกมา แล้วก็เซลฟี่ได้องศามากขึ้นนั่นเองค่ะ ทำให้เวลาเราจะถ่ายตัวเองหรือเซลฟี่ตัวเองเนี่ย สะดวกสบายยิ่งขึ้น เก็บภาพมุมกว้างได้มาก เวลาเราจะไป ท่องเที่ยวกับเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้อีกแล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมา Shot Guide ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า Shot Guide เนี่ยคืออะไร แต่จะบอกเลยว่าสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่สำหรับการใช้กันสั่นหรือว่า Stabilize สำหรับโทรศัพท์มือถือ Shot Guide เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เรารู้มุมภาพแล้วก็มุมวิดีโอได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นกันสั่น 3 แกนเช่นเดิมค่ะ ถึงเขาจะเปลี่ยนรูปลักษณะของไม้ไปเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ายังคงเป็น 3 แกนค่ะ Active Track ถ้าเกิดสังเกตดูจาก 3.0 ในตัว OM เดิมๆเนี่ย ตอนนี้กลายเป็น Active Track เวอร์ชัน4 แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะต้องจับได้แม่นยำยิ่งขึ้น แล้วก็ความไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ Built-in Extension Extension ก็คือตัวที่เป็นก้านไม้เซลฟี่นั่นเองค่ะ เราไม่ต้องไปต่อไตรพอดหมุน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 แยกแล้วก็ให้ถ่วงดุลน้ำหนัก แต่อันเนี้ยเขาสามารถยืดออกมาได้เองเลยค่ะ จากไม้ของเขานั่นเอง ท่านใดมีสิ่งใดหรือว่าข้อมูลคำถามสอบถามได้นะคะ แล้วก็พับเก็บง่ายค่ะ นอกจากนั้นยังคงเป็น magnetic design ค่ะ ก็มี clamp นะคะสำหรับการยึดโทรศัพท์ เราสามารถใส่ clamp เข้าไปกับโทรศัพท์ได้เลย แล้วก็ติดเข้าไปกับแกนไม้ง่ายๆ ไม่ต้อง balance ใหม่นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นช็อตที่ถ่ายจาก OM 5 นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าแจ่มอยู่ แจ่มเลยแหละ นี่ค่ะ แกนมอเตอร์ powerful motor นะคะ มอเตอร์เต็มรูปแบบเลย New Design New Design ก็เกี่ยวกับการออกแบบใหม่ จะดูได้ว่าตัวไม้เขาค่ะ ก้านไม้ดู support กับมือมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าขนาดเล็กแล้วก็พกพาได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ นี่ สังเกตตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นรูป DJI เนี่ย ก็จะเป็น magnetic ค่ะ เวลาพับก็จะพับง่าย แกนไม้สามารถยื่นได้ 215 มิลลิเมตรค่ะ นี่ มาด้านในเลย ลักษณะเขาดูบางลงนะคะ แล้วก็ดูน่าใช้ยิ่งขึ้น จะบอกก่อนเลยว่าเมื่อสักครู่นี้ลองดูแล้วใน store มี 2 สีนะคะ มีสำหรับสาวหวานนี่เลย Two Color ค่ะ Sunset White Athens Grey ออกแบบขาวๆ นวลๆ นิดนึงนะคะ แล้วก็ออกสีเทาๆ เข้มๆ นิดนึงค่ะ สวยนะคะ สวยเลย นี่ช็อตไกด์ค่ะ สำหรับช็อตไกด์เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะตัวอย่างของวิดีโอ เขาจะประมวลผลจากตอนที่เราอยู่ณจุดนั้น ประมาณนั้น แล้วก็แนะแนวการถ่ายวิดีโอของเรานั่นเอง มีให้เลือกด้วยค่ะว่าเป็นโหมดใด ธรรมชาติ ในเมือง ทำอาหาร นี่ค่ะ Active Track 4.0 ค่ะ ไวยิ่งขึ้น สังเกตดูตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เด็กสไลด์นะคะ จับอยู่ค่ะ ไวมากเลยทีเดียว ลงมานิดหนึ่ง ว่าง่ายๆว่าสามารถจับทุกช็อตได้มากยิ่งขึ้นค่ะ โหมดที่ยังคงอยู่กับ OM4 นะคะ หรืออุปกรณ์ของ DJI กันสั่น ก็ยังคงมีพาโนรามาอยู่ค่ะ ควรมีพาโนยังคงอยู่นะคะ ก็ทำให้เรามีลูกเล่นในการถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอลงสู่โซเชียลนะคะ วิดีโอโหมดยังคงอยู่มี Story Mode ค่ะ ถ่ายง่ายมี template ให้ Dynamic Zoom ยังคงอยู่ในตัวนี้ ทำให้ภาพดูมีมิติยิ่งขึ้นนะคะ วิดีโอดูมีมิติยิ่งขึ้น Time Lapse เวลาถ่าย Time Lapse เนี่ยจะมีเสน่ห์มากเลยค่ะ เวลาเราเคลื่อนไหวและภาพเร็วๆ เปลี่ยนแบบเร็วๆ Spin Shot ค่ะ ไม่ต้องมานั่งจับหมุนแกนนะคะ Spin Shot เนี่ยทำให้เราได้ภาพคล้ายๆมืออาชีพเลย ใครที่ชอบถ่ายแบบ มุมแปลกๆค่ะ spin shot ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ราคาครับ ราคามาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวสักครู่เราจะแจ้งราคานะคะ มาดูเรื่อง clamp ก่อนค่ะสำคัญเลย clamp นะคะ เมื่อสักครู่นี้ clamp ที่เขาให้ไปกับเซตนะคะจะเป็น clamp ปกติที่เหมือนคล้ายๆกับตัว OM4 แต่จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นไปให้ค่ะ Fill Light Phone Clamp ค่ะสำหรับตัวนี้สังเกตเลยนี่ จะมีแสงจาก LED เวลาเราเซลฟี่ เวลาเราไปคอนเสิร์ตหรือว่าที่มืดๆ หรือแสงไม่พอค่ะ ตัวนี้ช่วยเราได้เยอะเลย แต่ตัวนี้แยกจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกราคาอีกทีนึงค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว ท่านใดสงสัยว่าภายในเซตมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูนิดนึง ภายในเซตประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมีราคาไทยให้นะคะ ภายในเซตที่ท่านจะได้ค่ะ in the box นี่เลย OM 5 แน่นอนค่ะ 1 ตัว clamp ยึด 1 อันค่ะ แล้วก็เป็น tripod grip นั่นเอง Power Cable สายชาร์จค่ะ อุปกรณ์ที่เป็นซองเก็บนะคะ แล้วก็ตัวคล้องข้อมือนั่นเอง ในเซ็ตจะมีให้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครต้องการตัวนี้ Fill Light Phone Clamp ค่ะ จะต้องซื้อเพิ่มหรือซื้อแยกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูถึงราคากันเลยดีกว่าค่ะสำหรับราคาของ OM 5 ตัวนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 5,099 บาท หรือ 5,100 บาทค่ะ อีก 1 บาทจะเป็น 5,100 บาท ประมาณนั้น อีกราคาหนึ่งที่เราจะต้องบอกค่ะ ตัว Fill Light Phone Clamp ค่ะ ราคาของตัวนี้ Fill Light Phone Clamp ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,599 บาทค่ะ 1,599 บาทค่ะสำหรับตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ เขาสามารถคาดว่าชาร์จไฟได้เพราะว่ามี power อยู่ข้างหลังค่ะ โอเคเลยสำหรับตัวนี้ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ วันนี้เปิดตัวสินค้า product ใหม่นะคะ OM 5 ตอบโจทย์ในการเป็นไม้เซลฟี่ก้านยืดได้ นี่ โชว์ก่อนเลย ยืดได้ 215 มิลลิเมตรค่ะ ใช้งานได้ยาวนานประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เท่าที่ดูมา น้ำหนักเบาพกพาสะดวกสามารถพับได้ลักษณะแบบนี้ ดีไซน์ดูเรียบหรูแล้วก็มี 2 สีด้วยกันค่ะ มีสีออก Sunset White และก็สีออก grey ๆนะคะ Athens Grey ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้าบอกได้เลยว่า สั่งจองกันเข้ามาได้ค่ะ วันเปิดจำหน่ายเดี๋ยวพิมพ์เช็คให้นะคะ ประมาณวันที่ 16 ค่ะ จะมีการเปิดวางจำหน่ายของสินค้าที่เป็นสีเทา ถ้าท่านใดสนใจ Sunset White ก็จะประมาณวันที่ 22 ค่ะ อย่างไรสั่งจองกันเข้ามาก่อนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจทางนี้ได้เลย หรือว่า จะเป็นทาง LINE Official ก็สั่งจองได้ค่ะ หรือท่านใดสะดวกหน้าสาขาของเรานะคะ ทั้ง 5 สาขายินดีให้บริการเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เปิดบริการทุกสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขา KSL Tower ถนนศรีอยุธยาค่ะ เป็น DJI Service Center นั่นเอง สาขาที่ 2 ค่ะ Central World นะคะ อยู่ชั้น 4 โซนลิฟต์แก้วค่ะ สาขาที่ 3 ค่ะ Central Plaza Westgate ค่ะ อยู่ชั้น 2 นั่นเอง สาขาชานเมืองสมุทรปราการ เมกะบางนาค่ะ อยู่ชั้น 2 ค่ะ และก็ Central Festival หาดใหญ่ค่ะ อยู่ชั้น 3 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวอย่างไรถ้าเกิดมีสินค้าเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็พิมพ์ได้ตัว demo แล้วจะมาเปิดให้ทุกท่านดูค่ะ เผื่อท่านใดยังไม่สะดวกไปหน้าช็อป ก็เดี๋ยวมาดูไลฟ์กับพิมพ์ได้ค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ เดี๋ยวพบกันอีกครั้งในวันศุกร์นะคะ มีสำหรับวันนี้ค่ะ กับอุปกรณ์ตัวใหม่ซึ่งเพิ่งเข้ามาของเรานะคะ DJI OM 5 เปิดตัวไปสดๆร้อนๆวันนี้เลย ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่รอไม้เซลฟี่พร้อมกันสั่นในหนึ่งเดียว ซึ่งมากับอุปกรณ์ตัวนี้ของ DJI แล้วค่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องซื้อติดกลับบ้านไว้ เพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่อยากได้เหมือนกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้งานอุปกรณ์ของ DJI ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ